สวัสดีทุกท่านครับ Shock Shop มาแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรุ่นหนึ่งที่เคยโพสต์ลงหน้าฟีดของ YouTube ไปแล้วนะฮะว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้รีวิวสักทีนะครับวันนี้ก็หยิบมารีวิวกันแล้วนะฮะคือเจ้า จี เอ เจ็ดร้อย ดี บี อาร์ สี่ เอ นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่ยังเป็นแพ็กเกจมังกรอยู่นะฮะก็มีโอกาส เขาเรียกว่ามีบุญวาสนาได้มานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็น หายากไปซะงั้นนะครับคือที่มีตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีแพ็กเกจที่เป็นมังกรแบบนี้ฮะคือมันจะเป็นนาฬิกามาปกติเป็นกล่องสีสีดำตามปกติเลยนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นมังกรแบบนี้เนี่ยคือมันไม่มีแล้วไม่มีขายแล้วนะฮะก็มีโอกาสได้มาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทั้งตัวรายละเอียดของโมเดลมังกรตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวรายละเอียดของตัวนาฬิกาด้วยนะฮะก็ อย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่าตัวมังกรเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความ มันสวยงามมากนะแต่ถามว่าให้ละเอียดมากๆเนี่ยผมว่ามันก็คงทำยากนะฮะเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องแบบใช้ความละเอียดมากนะครับดูนี่แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือโอเคเลยสวยงามนะครับมองใกล้ๆก็ยังรู้สึกว่าเออมันสวยงามมันดู มันดูแบบเขาใส่ใจกับการผลิตชิ้นงานชิ้นนี้มากๆนะครับดูนี่คือรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เขาเปิดตัวในเมืองจีนนะครับที่เซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งเขาก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่านี่แหละคือแบบพญามังกรคือแบบมังกรจากแผ่นดินใหญ่นะครับเขาก็เลยทำโมเดลเจ้าตัวมังกรตัวนี้มานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เป็นซีรีส์มังกรเนี่ยนะฮะมันจะมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันนะครับแต่ว่าผมได้มาแค่รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นก็ลองไปหารีวิวร้านอื่นๆดูก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรสีแดงนะครับแล้วก็ แซมด้วยสีสีออกฟ้าๆนะตรงนี้สีครามนะครับก็มีความสวยงามครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นาฬิกาไปใส่ก็เอามังกรตัวนี้วางโชว์ไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้เขาก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูมังกรก่อนเอาดูมังกรก่อนรอบๆก่อนนะฮะ ก็จะมีฐานตั้งมาให้นะครับซึ่งตัวฐานกับตัวมังกรเนี่ยไม่สามารถแยกออกกันได้นะครับแยกได้มันจะพังเลยนะครับเอากลับมาติดใหม่นะครับแล้วก็ข้างใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรถ้าใครรู้ภาษาจีนก็ลองดูนะครับนี่ เห็นไหมนี่คือตัวฐานตั้งของตัวโมเดลมังกรนะครับความหนักก็ในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยอยู่ในไข่มังกรนี้ด้วยนะครับ นี่ดูก่อนให้ดูก่อนดูความละเอียดของงานก่อนนะฮะ ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว G นะครับก็ย่อมาจาก G-Shock นั่นแหละ นี่นะฮะ นี่ตรงหางก็จะเป็นแบบ นี่เป็นออกสีฟ้าๆนะครับ สีก็จะเป็นสีเลือดหมูนะครับ สวยงามนะฮะวางโชว์เนี่ย สุดยอดเลยรุ่นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ G-Shock เขาผลิตรุ่นแบบนี้ออกมาเนี่ยก็จะผลิตในปริมาณที่จำกัดอยู่แล้ว แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลนะฮะว่าผลิตออกมากี่ตัว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ตัวมังกรเนี่ยนะฮะผลิตจากเรซินนะครับ ใช้เรซินเป็นยางชนิดที่ค่อนข้างมีความแข็งพอสมควรเลยบีบเนี่ยไม่ลงเลยนะครับ ก็ดูแล้วก็แข็งแรงนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนาฬิกากันบ้างนะฮะ ตัวไข่มังกรที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราแกะออกได้นะครับ ง้างเนี่ยคือในคู่มือเขาจะมีบอกฮะง้างขาออกนิดนึงเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ดึงไข่ออกมาป๊าบนี่ ดูข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ก็จะเป็นมังกรที่เขาเรียกว่ากำลังแบบกำลังพังงาดกำลังแบบหวงไข่เลยแหละเนี่ย นะฮะเวลาวางโชว์นะก็จะดูแบบ เห็นไหม ดูขลังนะดูสวยงามนะครับคนคนจีนเนี่ยน่าจะชอบนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะคือเป็น signature ของประเทศจีนเลยแหละมังกรเนี่ยเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนตรงไหนดีตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะนะครับทีนี้มาดูใน ไข่มังกรนะครับเรียกไข่เลยแล้วกันนะฮะนี่ ก็กลมๆเลยครับเป็นสีเดียวกับตัวชุดเกราะของมังกรมังกรมีเกราะด้วยนะ มังกรมีเกราะด้วยนะเท่นะไม่ธรรมดานะครับจะเป็นสีครามแล้วแกะไข่ออกมาครับใช้วิธีบิดปั๊บอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ G-Shock นะครับ สวยเลยแหละนะฮะเป็นสีสีมุกมุกนิดหน่อยนะครับเปิดออกมา วางก่อน นะ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นฐานวางนาฬิกา นี่นะฮะตัวนาฬิกานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะฮะแต่ว่าเป็นรหัส ดี บี อาร์ นะครับ ก็น่าจะย่อมาจาก Dragon นั่นแหละตัว D นะฮะก็เป็นสีพิเศษนะครับที่ ซีรีส์ จี เอ เจ็ดร้อยเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนนะครับนอกจากสีแดงด้านนะ แต่ว่าสีเลือดหมูนะครับซึ่งมีความเงาลักษณะแบบนี้เนี่ยมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าหลายคนเอาชื่อรุ่นไป search นะครับก็จะเจอกับราคาที่แบบว่าเฮ้ย มันถูกจังเลย สี่พัน บาท ห้าพัน บาทอย่าลืมถามคนขายก่อนนะครับว่ามีแพ็กเกจเป็นมังกรหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากที่ผมถามเข้ามานะครับซีรีส์ที่เป็นซีรีส์นี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เป็นแพ็กเกจมังกรเนี่ยไม่มีแล้วนะครับในตลาดเนี่ยคืออยู่ในมือของคนที่เขาเก็บสะสมหมดแล้วหรือไม่ก็อยู่ในมือพ่อค้าแม่ค้าหมดแล้วนะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูความสวยงามของงานก่อนคือต้องบอกว่าทาง Casio เนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่ใจเรื่องของ การทำชิ้นงานออกมาให้มันเป็นชิ้นเดียวกันให้มากที่สุดนะฮะมันก็เลย ถ้าเกิดว่าจะมีรอยต่อจริงๆเนี่ยมันก็จะมีรอยประกบระหว่างตัวเคสกับตัวแบบ ตัวสแตนเลสแค่นั้นเองนะครับซึ่งแทบถ้าอยู่บน G-Shock ก็แทบจะมองไม่ออกเลย นี่ คือแทบจะไม่เห็นรอยต่อนะครับเพราะค่อนข้างทำได้ดีนะฮะส่วนตัวสีเนี่ยไม่ได้ดูกองแกงเลยนะครับถึงแม้ว่าจะดูเป็นสีเงาก็ตามนะฮะปกติแล้วเนี่ยพื้นผิวที่เป็นสีเงาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ถ้าสีที่ไม่ดีเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกมันกองแกงมากนะครับแต่ว่าเนี่ยมันดูดีเลยนะมันดูแบบ เนี่ยนะฮะเทคโนโลยีการฉีดสีของเขาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการฉีดสีแบบที่เราไป custom ทั่วไปนะครับ คือมันหล่อมาพร้อมกับตัวเรซินเลยนะครับ ตัวสีเนี่ยมันหล่อขึ้นมาพร้อมกับตัวเรซินเลย ดังนั้นเนี่ยมันทำให้มีความตัวสีเนี่ยมีความที่จะแบบทนมากๆนะฮะโอกาสที่มันจะหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆเนี่ยแทบไม่มีนะครับ นอกจากว่าแบบเราไปขูดกับพื้นถนนอะไรเงี้ย อันนั้นคือมันลอกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ นี่ โอ้สวยงามนะ ดูจากสีนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับเจ้าโมเดลของเขานะครับ คือมังกรตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดแชร์ถ่ายรูปก่อนอ่านะครับ นี่ สวยเลยนะครับ ตรงปุ่มนะครับที่เป็น signature ของ เจ เจ็ดร้อย เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มกดไฟที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปุ่มใหญ่เลยเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยออกมาถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับ เจ เจ็ดร้อย เนี่ยทำออกมาหลายสีหลายสไตล์แบบเรียกว่าทำสีไหนออกมาก็ขายหมดนะครับ หน้าปัดด้านในนะครับ หน้าปัดด้านในก็จะเป็นสีออกสีสีครามนะครับ ก็สีมันไม่ได้เยอะมากนะฮะ มันก็เลยทำแล้วทำออกมาแล้วมันดูดีนะครับ ดูสวยงาม ดูเท่ ดูมีเอกลักษณ์นะครับ และแน่นอนว่ามังกรเนี่ยนะฮะกับประเทศจีนเนี่ยเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับ ก็ต้องคู่กับสีทองนะครับนะฮะตรง buckle กับที่ใส่สายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับ สีทองที่เขาทำออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีทองเฉดเดียวกับทองแท่งที่เราเคยเห็นนั่นแหละครับ เป็นสีเฉดเดียวกันนะครับ สีทองเลยแต่ไม่ใช่ทองแท้นะนะครับ แต่ว่าทำได้ดีนะฮะ งานละเอียดสวยงามนะครับ ลงตัว ตามสไตล์คนญี่ปุ่นเลยนะฮะ นี่นะครับ ฝาด้านหลังนะครับ stainless steel นะครับรุ่นนี้นะครับไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ หมายถึงที่เป็นแพ็กเกจแบบมังกรนะ ไม่มีแบบวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ตัวที่มีเนี่ยจะไม่เป็นแพ็กเกจแบบมังกรนะฮะ จะเป็นกล่องตามปกตินะครับ สีด้านหลังก็จะออกเป็นสีประมาณนี้นะฮะ สีด้านนะครับ คนละสีกับด้านหน้า สวยงามครับ สายสามารถถอดเปลี่ยนได้นะฮะ Casio Thailand นะครับ ผลิตจากประเทศไทยนะ แต่ว่าส่งไปขายที่ประเทศอื่นนะครับ นี่ฮะนะครับ โอ้โห สวยงามจริงฮะ ปุ่มด้านข้างครับ แล้วก็การวางตำแหน่งตัวน็อตต่างๆนะครับ ก็ซีรีส์เจ็ดร้อยเลยแหละ เจ เอ เจ็ดร้อย เลยนะครับ เพียงแต่มาเปลี่ยนสีให้มันดูเข้ากับตัวโมเดลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าคิดโมเดลก่อนหรือคิดนาฬิกาก่อน น่าจะคิดนาฬิกาก่อนเนาะ แล้วก็มาคิดสีทีหลังนะครับ ส่วนฟังก์ชันด้านในนะครับ ฟังก์ชันด้านในก็เหมือนกันกับ เจ เจ็ดร้อย ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนาฬิกาอยู่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีบอกอวินาทีนะครับ บอกอเป็นเวลานะฮะ ถ้าเรากดดูโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมี timer นะครับ จับเวลาถอยหลัง นะครับ ดูเวลาเมืองนอกนะฮะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ จับเวลาเดือนหน้าฮะ แล้วก็กลับสู่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันพื้นฐานของตัว G-Shock จี เอ เจ็ดร้อย เนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรโดดเด่นมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูระบบไฟกันนิดนึงนะครับ นี่ ปุ่มกดไฟอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราดูถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหน เป็นสีเดียวกับหน้าปัดเลยครับ เป็นสี เป็นสีแบบสีคล้ำๆนะฮะ สีขาวแบบ สีขาวคล้ำๆอ่ะ มันไม่รู้สี ไม่รู้เรียกสีอะไรแบบกัน แต่ว่าสวยดีนะ พอมันส่องกับตัวหน้าปัดที่เป็นสีฟ้าเนี่ย เหมือน เหมือนไฟใต้น้ำเวลาที่เราอยู่ในสระว่ายน้ำอ่ะ มันดูมีมิติดีนะ สวยงามครับ ส่วนเรื่องความสว่างเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะอยู่แล้วนะฮะ เอาไว้ให้รู้ว่ามีเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่ G-Shock จี เอ เจ็ดร้อย หรือว่ามีอยู่ในกล่องนาฬิกาเนี่ย ก็จะรู้ละ พอจะรู้แล้วว่า อ๋อ รุ่นนี้ฟังก์ชันแบบนี้ประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าที่พิเศษของรุ่นนี้เนี่ยคืออยากให้โฟกัสไปที่เรื่องของ คือมันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น limited model อะนะฮะ มันมี มันมี มันมีเรื่องราว มันมี detail ที่แบบเขาใส่มานะครับ ว่า เอ้ย รุ่นนี้เนี่ยคือเป็นงานเปิดตัวเซี่ยงไฮ้นะ มีมังกรมาสี่ตัวนะ แล้วก็คนที่ชอบแบบ คือของมันต้องมีอ่ะ รุ่นเนี้ยคือของมันต้องมีจริงๆนะครับ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยแทบจะหาข้อมูลยากมากๆ ผมก็รีวิวตามที่ผมเห็นแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็น จี เอ เจ็ดร้อย ดี บี อาร์ สี่ เอ นะครับ ใช้ตัวเครื่อง ห้าห้าสองสอง แพ็กเกจมันใหญ่มาก คือถ้าเอามาวางตรงตรงตรงกล้องเนี่ยคือเต็มเลย แพ็กเกจกล่องมันอะใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก เป็นสีเดียวกัน สีเลือดหมูประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ ส่วนการรีวิวนาฬิกาก็น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ที่ร้านเนี่ยมีอยู่เรือนเดียวนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะซื้อเนี่ย ผมบอกราคาไว้เลยดีกว่าในคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยน่าจะลงวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม น่าจะลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีแค่เรือนเดียวนะฮะ คือแพ็กเกจแบบครบอย่างนี้เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครเป็นสายเต็ดเนี่ย ใครเป็นคนชอบ G-Shock แบบประมาณนี้นะฮะ ชอบเก็บสะสมโมเดลต่างๆ หรือว่าอยากเก็บเอาไว้ทำราคาต่อเนี่ยนะครับ เพราะมันไม่มีผลิตแล้วก็ทักมาได้ใน ไลน์ แอดนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ หาข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดเนี่ย ฝากเตือนนะฮะ ฝากคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ